การ Live สดทาง YouTube ครับเราแต่เคยเฮ็ด เคยเฮ็ดไปวันเสาร์ที่แล้วบ่ประสบความสำเร็จ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งมื้อนี้ ตอนค่ำค่ำบ่มีหยังเฮ็ดกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วก็กินกับแกล้ม
ได้ได้อยู่
เอาหยังเฮ็ดกินกับแกล้มโซ่อืมไล่ได้ละเอาละมีคนเบิ่งอยู่ศูนย์คน จบใส่ละบัดนี้ จบกันนี่บ่แน่ใจว่าคุณจะต้องหยุดหยุด